และก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้ำด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ด้วยกันนะครับผม กดหรือยังนะ กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกด้วยเลยนะครับผมอ่าและใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผม และในคลิปวิดีโอนี้นะผมพี่น้ำก็จะมารีวิวรหัสของพี่น้ำเองนะครับผมอ่าและคลิปนี้นะครับผมก็ อืมอ่าหน้าหน้าปกคลิปนะผมพี่อาจจะแบบอ่าเวอร์อ่าถ้าหน้าหน้าปกคลิปอาจจะเวอร์เกินไปก็นั่นแหละครับมาเดี๋ยวอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าแบบไอดีพี่น้ำจะมีแบบของอะไรบ้างนะครับอืมพี่น้ำก็จะรู้เหมือนกันเฮ้ยไม่ใช่โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคอันดับแรกก็ skin ปืนอืม skin ปืนหลายๆช่องเขารีวิวชุดก่อนพี่น้ำรีวิว skin ปืนก่อนเลยอ่าโอเคมีประมาณนี้นะ เอ เค มีกี่ skin วะเนี่ย เอ เค มีสองสกาหนึ่งอ่าแล้วก็กอซ่ากอซ่าหนึ่งนะครับแล้วก็ F F A M A S ก็มีอยู่นะครับฟาร์มานนะ เอ็ม แปด มีหนึ่ง <coughs> เฮ้ยอะไรวะอืมขัดจังหวะเลยแม่มากันต่อครับอย่าไปหยอง วี เอส เอส ก็เดี๋ยวไม่ใช่ เฮ้ย วี เอส เอส ที่ไหนพี่น้ำขอโทษเลยครับอ่าไม่ใช่ วี เอส เอส อ่าปืนพลาสมานะผมอ่ามีหนึ่งอ่าแล้วก็เอ่อปืนอะไรวะปืนยิงยุงเปล่าวะไม่ใช่ดิปืนอะไรอ่ะอ่า P A R P A R P A R A F A L นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะอืมอ่ามีประมาณนี้เลย skin ปืนโอเคไปแบบเรียวๆเลยว้าวนี่ทีเด็ดนี่เป็นไงทีเด็ดเป็นไงล่ะตึงหรือเปล่า ยู เอ็ม พี อ่า เอ็ม พี Avel นะครับผมอ่า ยู เอ็ม พี Avel อืม ก็มีหนึ่ง skin นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเวลสี่เองนะ โอเค skin ยู เอ็ม พี ก็มีอยู่สาม skin เลยนะครับ ตอนนี้พี่น้ำขอใช้เป็นตัวนี้ก่อนนะอ่าใช้แบบของที่ จี เอ็ม แจกฟรีนะครับ อ่า แล้วก็ เอ็ม พี ห้า มีหนึ่ง skin V วี เอส เอส มีหนึ่ง แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ก็มีสอง skin เลย อ่า ตัวนี้ อ่า P P เก้าสิบนะฮะ อืม ก็เป็นปืนชาร์จนะครับผม โอเค ก็มีอยู่สอง skin นะ เดี๋ยวพี่น้ำขอใช้ skin ที่ จี เอ็ม แจกฟรีนะฮะ เฮ้ย ทอมสันว่ะ เฮ้ย ทอมสัน ทอมสัน อ่า พี่น้ำมีสอง skin เลยนะ อันนี้เป็นไอ้นี่ ทอมสัน อ่า ตัวนี้ อุ้ย ไอตัวที่ จี เอ็ม แจกฟรี เวลา เวลาฆ่าท่านผู้ชม เวลาฆ่า ฆ่าหนึ่งตัว อ่า ฆ่าสอง ฆ่าสาม ฆ่าสี่ อุ้ย เท่ว่ะ เท่ดีนะ อ๋อ อันนี้เป็นแบบ อ่า เวลาเราควักปืนครับผม ควักปืนออกมาใช้ อ่า แจ้งเตือนการกำจัด แล้วก็แถบชื่อ แถบชื่อสังหาร โอเค ประมาณนี้ เฮ้ย ถือว่าเอาเรื่องว่ะ ถือว่าสุดนะครับ อืม แต่มันไม่ถาวรนะดิ <laughs> ประเด็น โอเค เฮ้ย ซองควาง ซองควางไม่ เพียงไม่มีถาวรเลยเนี่ย อืม เดี๋ยวค่อยเติมเติมเอาละกันนะครับ อือฮึ ประมาณนี้เลย นี่ Desert ตัวนี้สวยมาก ค่าสถานะก็อัตราในการยิงครับผม แล้วก็ โอเค ไปแบบเร็วๆเลยนะ อืม วันนี้ ไปแบบเร็วๆ ปุ๊บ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  โอ้มองไม่ทันใจเย็นๆ โอเค แล้วก็ อ่า อาวุธระเบิดนะครับผม อ่า มีอยู่หก หกอันครับผม ไอบอมีกี่ลูกวะเนี่ย ไอเอา อ่า นับแค่ นับแค่ไอตัวถาวรนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า มีเจ็ด ไอสองตัวนี้ไม่ถาวร อันนี้เป็นไอบอแคนไอศครีมนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูชุดกันบ้างนะครับผม นี่ ชุดก็มีประมาณนี้เลยเด้อวัยรุ่น นี่ มีหมวกฟางด้วย เป็นไง ยีเค ก็ตึง ไม่ ตึงเหลือเกินแล้วก็ ผ้าปิดป้องปิดปากแล้วก็อ่า หัว หัวคาคาชินะผมอ่ะ ก็มีนะอืม ไอตอนที่ Free Fire collab กับ นารูโตะอะไรพี่ก็เก็บชุดไอคาคาชิด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็มีชุดอ่า อะไรวะเนี่ย เสื้อเสื้อหายนะสีขาว เสื้อหายนะสีขาวอ่า แล้วก็ เกมบุเต่าดำสวรรค์ อือฮึ แล้วก็ชุดคาคาชิแล้วก็อ่า ก็รู้ๆกันอยู่นะครับชุดนี้นะอืม แล้วก็ชุดนักแข่ง อันนี้อ่าชุดนักแข่งเปล่าวะ พี่น้ำก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็มีชุด เกี่ยวกับอ่าวันวาเลนไทน์นะครับผมโอเค ก็เพิ่งได้มา เมื่อไม่นานมานี้นะครับอืม แล้วก็อ่าเสื้อกระต่ายอีเตอร์ ไอเสื้ออีเตอร์นะอืม เสื้อกระต่ายไอตัวนี้ก็สวยนะอืม แล้วก็กางเกง อ่าชุดนี้ โอเค อืมกางเกงมีประมาณนี้ อืม เฮ้ยมีกางเกงอันนี้ด้วยนะท่านผู้ชม กางเกงอ่าหมูเด้งฮะกางเกงหมูเด้ง เอาเรื่องว่ะเกงหมูเด้งอ่ามี อ่ารองเท้าแตะด้วยนะฮะอืม รองเท้าคาคาชิ รองเท้าแตะอีกตัวหนึ่งแล้วก็รองเท้าอ่า ลาวาหรือเปล่าอันนี้ถือว่า สุดสุดอยู่นะครับอืมแต่ว่าแบบ อาจจะแบบไม่ค่อยได้เติมอ่าพี่นาไม่ค่อยได้เติมนะอืม ไอของสายเติมอ่ะคือต้องเติมเยอะจริงๆนะแล้วแบบอ่า จะไปสุ่มแล้วให้ได้นะอืม ประมาณนี้เลยอืม นี่ ประมาณนี้เลย สำหรับรหัสพี่น้ำ ท่าทางอ่าท่าทาง ท่ายื่นดอกกุหลาบท่าเต้น อ่าท่าแดบ ท่าปรบมือ อืม ประมาณนี้เลยเด้อวัยรุ่น แล้วก็อ่า skill ลิง อันนี้ skill ลิงแบบพิเศษนะเวลาแปลงร่างนะ พันยาพี่ไอ้ท่าพันยาแม่ง เอาดีไหมอ่ะท่านผู้ชมกิจกรรมมาแล้วป่ะ โอ <coughs> เคแล้วก็มี อ่า skin อ่ามอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็ skin ใน รถสปอร์ตนะครับผม กระบะก็มีนะฮะอืมบิ๊กฟุตก็มีเป็นไง ยาลู โอเคก็ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่น้ำมีเพชร สองร้อยอ่าสี่สิบเก้าเพชรนะผมโอเค อันนี้เป็นรหัสพี่น้ำเองนะครับท่านผู้ชมแบบ คิดว่ารหัสพี่น้ำแบบตึงหรือเปล่าหรือว่า กากอ่าคอมเมนต์มาอืม ถ้ากากเดี๋ยวพี่แบบจะปั้น เดี๋ยวพี่จะปั้นรหัสหลักของพี่นะครับอืม เดี๋ยวปั้นให้ดูเลย ไอตอนนี้ก็อยู่แดง สามดาวนะครับ อ่าสำหรับไอโหมดจัดอันดับแล้วก็โหมด ซี พี ซี ก็ขึ้นแดงอ่า สองครั้ง เมื่อกี้นี้พี่พูดผิดเปล่าวะสามดาวอะไรอ่ะ <laughs> พี่พูดผิดนะท่านผู้ชมก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ <coughs> โอเค อ่าไอแรงอ่าแรงใหญ่เนี่ย ตอนนี้ถ้าเราขึ้นแดงเราจะได้เสื้อตัวนี้ไว้ ท่านผู้ชมโอเค อันนี้เป็นรหัสหลักพี่เองเลยเด้อวัยรุ่น เป็นไงล่ะตึงหรือเปล่าล่ะ นี่ อ่าเป็นไง ชาลูโคตรตึงโคตรเทพบอกเลย โคตรตึงมันฟ้ามันเฟี้ยวเลยโคตรเฟี้ยว บอกเลยชาลูโคตรตึง โอเคครับผมก็ มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมโอเค สำหรับวันนี้พี่น้ำก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมโอเค สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้ำด้วยละกันนะครับผมโอเคก็ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีครับใครเชิญมาวันนี้เหี้ย